สลับไปดูอีกคดีหนึ่งที่จะบอกว่าเกี่ยวเนื่องกันมันก็ไม่ชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าเป็นไทม์ไลน์ที่ต่อติดกัน
อืม
แล้วก็ปรากฏว่ามีบุคคลมีตัวละครต่างๆที่เกี่ยวข้องกันก็ทนายตั้มนะคะ ปรากฏว่าวันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรอดีตเพื่อนสนิทนะคะ เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจ ในฐานะพยานของทนายตั้มโดยบอกว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้ไม่สนิทกันแล้วนะ แล้วก็บอกว่าตัวเองก็อยากตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน เรื่องที่ทนายสายหยุดทนายความของทนายตั้มพยายามมาต่อสู้ว่าคดีที่มีการไปเอาเงินของมาดามอ้อยมาเนี่ยเป็นคดีทางแพ่งจะต่อสู้อย่างไร
ค่ะ
แต่ก็เชื่อว่าน่าจะยาก เพราะมีการเอาเงินมาจริงๆทีนี้ที่น่าสนใจคือทนายรณรงค์บอกว่าอยากตั้งข้อสังเกต
อืม ค่ะ
ถึงความร่ำรวยของเพื่อนตั้มเหมือนกันว่าบ้านหรูรถหรูเนี่ยมันผิดปกติด้วยหรือไม่ค่ะ ไปดูบรรยากาศวันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะ เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม เพื่อให้ข้อมูลในฐานะพยานคดีของทนายตั้มก่อนเข้าพบพนักงานสอบสวน ทนายรณรงค์ก็ระบุว่าเบื้องต้นตอนนี้ไม่รู้ว่าพนักงานสอบสวนจะซักถามประเด็นใดเป็นพิเศษ แต่เชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับคดีของทนายตั้ม ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าเคยรับรู้เรื่องของเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท เงินค่าออกแบบโรงแรมของมาดามอ้อย เก้า ล้านบาท ค่าส่วนต่างรถเบนซ์ที่ตัวทนายตั้มเนี่ยได้จากมาดามอ้อยด้วยหรือไม่ ทนายรณรงค์ก็บอกว่าตั้งแต่ที่เพื่อนอย่างทนายตั้มเนี่ยรวยขึ้นก็ไม่เคยไปกินข้าวด้วยกันแล้ว ขณะเดียวกันช่วงที่ทนายตั้มเนี่ยได้เงินจากเจ๊อ้อยหรือว่ามาดามอ้อย ก็เป็นช่วงที่ตัวเองออกห่างมาแล้ว คือเหมือนห่างกันแล้วไม่สนิทกันเหมือนเดิมทำให้ไม่รู้ว่าเรื่องเงินที่ได้จากมาดามอ้อยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
ทนายรณรงค์เนี่ยใช้คำว่าไม่รู้เป็นโชคดีหรือโชคร้ายที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทีนี้นักข่าวก็ถามย้ำว่าทนายตั้มเนี่ยไม่เคยเล่าให้ฟังเลยเหรอ เรื่องธุรกิจต่างๆที่ทำกับทางเจ๊อ้อย ทนายรณรงค์ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยน่าจะจำไม่ได้มากกว่า คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนเคยเล่าหรือเปล่า แต่ว่าจำไม่ได้อะไม่รู้เลย ส่วนเรื่องบ้านหรูของทนายตั้มนะคะ ทนายรณรงค์ก็บอกว่าทนายตั้มเนี่ยเคยมาโชว์บอกว่าโอ้โหบ้านสวยนะ อย่างก่อนหน้านี้ก็เคยชวนตัวเองไปกินไวน์ที่บ้านหลายครั้งไปดื่มไวน์กัน แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไป ส่วนเรื่องของราคาบ้าน ตัวทนายตั้มเนี่ยก็เคยเล่าให้ฟัง บอกว่าราคาและค่าตกแต่งอยู่ที่เท่าไหร่ ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะเคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมจู่ๆทนายตั้มเนี่ยถึงอู้ฟู่ขึ้นมีบ้านหรูมีรถหรูนะคะ ทนายรณรงค์ก็บอกว่าก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงรวย แต่ไม่ได้ถามต่อว่าเอาเงินมาจากไหน เพราะคิดว่าค่าว่าความของทนายตั้มเนี่ยน่าจะแพงอยู่ แต่ก็ยอมรับว่าเอ๊ะในฐานะทนายเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ถึงแม้ค่าจ้างมันจะแพง แต่เงินที่จะเอาไปซื้อบ้านราคาแบบนี้มันก็ดูจะสูงเกินไป จนรู้สึกว่ามันแปลกๆค่ะ
แปลกใจอยู่เหมือนกันมันมันมันรวยจริงๆแต่ไม่ได้ถามหรอกว่าเอามาจากไหน
มีการพูดแซวไหม ว่าแบบอุ้ยเอาเงินรวยจังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แซวนะเพราะว่าไอ้ค่าทนายเขามันแพงไงเราก็เลยไม่ได้แปลกใจ
ถามจริงมันผิดปกติกับการทำอาชีพทนายความไหมครับ กับรายได้ที่ที่มี
มันมันกระโดดไปหน่อย ถึงจะค่าจ้างแพงแต่มันก็กระโดดไปหน่อย
แล้วมีความเป็นไปได้จะแบบรวยขนาดนี้เพราะว่าความอย่างเดียวไหมฮะ
อะไรนะ
จะเป็นไปได้ว่าว่าความอย่างเดียวแล้วรวยขนาดเนี้ย
อืมถ้าถ้าเขาทำสำนักงานของเขาแล้วมีค่าจ้างเรทขนาดเนี้ยมาเป็นสิบสิบปีไม่ได้แปลกใจแต่ถ้าเกิดเพิ่งมาเปิดสำนักงานรับเรทขนาดนี้เพิ่งจะไม่กี่ปีมันก็
ครับ
แปลก
ก็รู้สึกแปลกๆนะคะถึงความร่ำรวยผิดปกติ แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้แปลกใจที่ตำรวจเรียกมาให้ข้อมูล แต่แปลกใจเหมือนกันว่าแล้วทำไมเพื่อนทนายคนอื่นถึงไม่โดนเรียกสอบ แต่ก็เชื่อว่าข้อมูลเชิงลึกเพื่อนๆของทนายตั้มคงไม่มีใครรู้เพราะว่าทนายตั้มทำเองคนเดียว ทนายรณรงค์ยังบอกด้วยว่าประเด็นที่จะไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานวันที่ทนายตั้มถูกจับอ่ะทนายรณรงค์บอกว่าทนายตั้มมักจะไปนั่งวิปัสสนาจริงๆเวลาที่มีปัญหาหรือเจอวิกฤตหนักๆนะคะอย่างวันที่ถูกจับเนี่ยถามว่าเชื่อไหม
อืม
ก็เชื่อว่าน่าจะไปไปที่วัดป่าหวายวิปัสสนาญาณแต่ว่าไปไม่ถึงวัดแล้วก็มีข้อมูลว่าทนายตั้มโทรหาหลวงปู่ที่วัดนั้นทนายรณรงค์มองว่าถ้าโทรไปจริงๆเนี่ยคือหลักฐานสำคัญเลยนะว่าจะเป็นหลักฐานที่ทำให้ตำรวจเชื่อว่าทนายตั้มไปไม่ได้จะหลบหนีแล้วอาจจะยื่นประกันตัวได้ด้วยส่วนข้อสงสัยเรื่องของลักษณะที่ตั้งวัดนะคะเอ๊ะทำไมอยู่ใกล้ชายแดนจังเลยง่ายต่อการหลบหนีหรือเปล่าทนายรณรงค์ก็บอกว่าคือวัดนี้มีถนนที่อยู่ติดกับจังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดสระแก้วห่างจากชายแดนแค่ภูเขาลูกเดียวส่วนจะส่วนเฉพาะอยู่ใกล้ชายแดนแล้วมันออกง่ายหรือเปล่าทนายรณรงค์ก็ยอมรับว่ามันก็ง่ายแหละแต่ออกไปแล้วมันจะตามไม่เจอไง
ค่ะ อืม อืม
อืมก็วัดนี้ถ้าได้คำแนะนำมาจากผู้ใหญ่เขาว่ามันดีเขาก็เลยไป
ครับ ไม่ใช่ว่ามันออกไปง่ายนะ
อันนั้นไม่รู้แต่มันก็ออกง่ายจริง เพราะมันคือชายแดนตรงนั้นขับไปปุ๊บปุ๊บคุณก็ตามไม่เจอแล้วโอ้อันนั้นมันตอนหลัง
อืมคือบอกว่าถ้าจะไปก็ไปได้นะในสถานที่ตั้งของวัดแห่งดังกล่าวนะคะทีนี้นักข่าวก็ถามว่าในฐานะทนายความเนี่ยทนายรณรงค์มองช่องทางการต่อสู้ของทนายตั้มอย่างไรบ้างทนายรณรงค์ก็บอกว่าจะสู้ยังไงประเด็นคือเอาเงินของเขามาจริงๆซึ่งทนายสายหยุดทนายความของทนายตั้มเองกำลังสู้ในข้อกฎหมายว่าคดีดังกล่าวเป็นคดีแพ่งไม่ใช่คดีอาญาก็ต้องดูต่อไปว่าจะกลายเป็นคดีแพ่งได้หรือไม่ค่ะ
ค่ะ